บผู้บ่าวเจแปนครับวันนี้มา หา พอดีไป ประชุมแล้วแล้วก็ สิมาหาหม่องดื่มจักหน่อยครับ พรรคพวกมาครับ
ถ่ายทอดสดตอนนี้
ลูกพี่ ลูกพี่เอาลงเฟซเหรอ
นะครับ
นานๆเจอกันครับ
นานๆเจอครับ
หลายครับ ดื่ม แบบเลย
ซ้ายไหม
ถ่ายทอดสด
ครับ
อยู่ญี่ปุ่นลำบากลำบาก
อันนี้ เพื่อนๆของผู้บ่าวเจแปนครับ
ครับ
นี่
โสดครับโสด
นี่คันเลนะครับ
อันนี้ก็โสดครับ
ของ
หมู่เฮ็ดงานนำกันนะครับทีมงาน ของผู้บ่าวเจแปนครับ อันนี้ก็โสดครับเป็นคนนี้
อีกอ่ะ
โสดกันหมดเลย
แต่ว่าผู้บ่าวเจแปนบ่โสดนะครับเด้อ บอกไปก่อน อันนี้ ซัปเปาโลด้วยครับเนี่ย สุดยอดเลยความแซ่บ สุดยอด โอ้แซ่บครับเย็นเย็น สุดยอดเลยครับ บรรยากาศ นี่ครับร้าน ดีมากเลยครับ บรรยากาศก็ ที่แหละครับ คล้ายๆร้านลาบบ้านเฮาเลยครับร้านลาบ หม่องนั่งก็ได้ อันนี้ อยู่ริมถนนครับริมทางเดินครับ นี่แหละครับ อยู่ริมทางเดินครับ ไม่ต้องขายอย่างที่นะครับ เดี๋ยวจังไหนเดี๋ยวผู้บ่าวเจแปนจะอัปเดตอีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ